ตามแม่ไป แม่ไปควางตามอีกอะ วางสองอันสองอันแล้วก็วาง
ใส่น้ำมะขามก่อน ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าแม่อีพิมพ์นะคะ มาไกลถึงอินเดียเลยนะคะเนี่ยวันนี้ ใส่ไปเลย ตำถั่วถวายพระนะคะวันนี้ ปลาร้า น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ ว่าลืมอะไรลืมน้ำตาลปี๊บใส่ทีหลังไป น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวน้ำตาลละลายก่อนแล้วค่อยมาชิมดู ชิมก่อน
เออแฟนมองเลยอ่ะ
โอเคแซ่บแล้ว เอาใส่เลย ยิบ ถือว่า ใช้ได้นะคะน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ ไม่ต้องปรุงอะไรมาก โอเคให้ผ่านค่ะ
เปรี้ยว
โอเคอ่ะโอเคอร่อยอ่ะ โอเค โอเคอ่ะ
ใส่ละครด้วยคงจะนั่น
อาเจทำอย่างนี้ดิ บออุดอัชชาปลาร้าพิมพ์ริพาย แซ่บอีหลีโอเค